จัสติน วันนี้ FC อยากให้หนูร้องเพลงหญิงลีชื่อเพลงว่าคาเฟอีน เพลงมันร้องว่า คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา ถ้าจัสตินร้องได้ แม่จะพาจัสตินไปดูผู้ชายที่ถนนคนเดินพัทยา คาปูชิโน่ อาราบิกา อ่ะ อีกพยายามลูกพยายามพัทยานะอันเนี้ยไปไกลนะลูก อ่ะเบิ้ลเพลงคุกกี้ให้ FC หน่อยเร็วจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ เราเจอกันที่พัทยานะคะวันเสาร์นี้
Y2.